รู้ไหมว่าออกกําลังกายเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเพียงพอติกตอกติกตอกติกตอกคือถ้าอ้างอิงจากองค์การอนามัยโลกเลยนะออกกําลังกายขั้นต่ำมันอยู่ที่150นาทีต่อสัปดาห์แบบความเข้มข้นปานกลางหรือจะแค่75นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้แต่ต้องเป็นความเข้มข้นสูงเขาบอกว่ามากกว่าหนึ่งในสีของผู้ใหญ่ทั้งโลกที่ออกกำลังกายไม่เพียงพอเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงต่อปัญหาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานซึมเศร้าและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นนะครับเราควรหันมาว่ ่วยส่งเสริมให้เราออกกําลังกายมากยิ่งขึ้นกับประกันสุขภาพ Active Health ยิ่งออกกําลังกายเนี่ยเบี<ฤ>้ยยิ่งลดนอกจากเรื่องสุขภาพกายแล้วนะครับเขายังใส่ใจด้านสุขภาพใจด้วยนะครับมี Active Health Wellbeing ที่รวมพาร์ทเนอร์ไว้หลายด้านทั้งด้านสุขภาพควมา,วาวมบันเทิงและด้านท่องเที่ยวเวลาเราเข้าไปใช้บริการกับทางพาร์ทเนอร์เนี่ยเราร่วมกิจกรรมแล้วก็สแกนจะได้รับคะแนนพิเศษ1คะแนนนามาใช้เป็นส่วนลดค่าเบี้ยประกันได้เหมือนกันรวมถึงวันไหนที่เราไม่ได้ออกกําลังกายด้วยตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นดีๆคือ Active Together ซื้